กินได้ไหม กินได้ไหม
สวัสดีพี่น้องหม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อเบิ่งพี่น้อง ด้วงแม่นบ่ ด้วงใหญ่แม่นบ่หรือจั่งใด ตัวนี้บ่ที่ว่ามันเจาะต้นบักพร้าวพี่น้อง ตอนมันใหญ่แล้วมันจะเป็นแมงคามแม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง อันที่แรกเจ๊ก็โอ้โหทะนุถนอมเนาะ <laughs> ประกบไว้อย่างดี นำต้นบักพร้าวเห็นไหม เอาไอ้ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยหมักที่เจ้าของเฮ็ดไว้นี่ อันนี้ขี้งัวเนาะ หมักไว้ บาดนี้พอโดนๆมาหลายเดือนมา เป็นเดือนนะพี่น้อง มันจะเกิดไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ พุ้นน่ะ อันนี้ถุงปุ๋ยหนึ่งเด้นี่ เบิ่ง ว่ามัน 30 กว่าตัวพุ้นบ่ เจ๊เอาออกมาว่าสิเอามาใส่ต้นไม้เนาะ ว้าว มาหลายแท้ ก็เลยคิดว่าบ่แม่นไอ้ตัวนี้บ่ที่มันกัดต้นมะพร้าวเจ๊เห็นไหม ทุกต้นเลย อันต้นหนึ่งกำลังสิออกดอกเนาะ กำลังสิออกกินเบิดเลยแหม อุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดที่เนี่ยพี่น้อง มันกินได้อยู่บ่ <laughs> กินได้อยู่บ่นี่เหรอ กินได้อยู่บ่ โอ้ย แต่ว่ามันสิเป็นแมงคาบมันบ่พี่น้องนี่ เม่นมานี่เด้อผู้ใดคิดแต่ว่าเจ๊ว่ามันสิเป็นแมงคามเด้ เพราะว่าเคยเห็นมันออกมาแหม แม่นบ่ โอ้ย แม่ตัวใหญ่เบิ่งพี่น้อง เนี่ย ดินที่เจ๊ออกมา มื้อนี้มาเฮ็ดสวนผักเนาะ นี่ มาเฮ็ดสวนผัก ลองซำบักพร้าวไว้เนาะ บัดนี้เอาออกมาจั่งใดจั่งว่า ตัวนี้อ้อยต้อยเลยบัดนี้แหม แต่ว่าเจ๊สิบ่ให้ตุยดอกเนาะ เลือดตูดแหม <laughs> เพราะว่าเขาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเฮาแม่นบ่ มันบ่ได้เฮ็ดอีหยังเฮาแหม ก็สิไปเฮ็ดต้นมะพร้าวอยู่นั่นล่ะวะ เฮ็ดต้นไม้เฮาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็เลยสิเอาไปปล่อยปลา มื้อแลงสิไปย่างเนาะ สิไปย่างออกกำลังกาย สิเอาไอ้พวกนี้ไปนำพี่น้อง เออ เนาะ พอมีไอ้ แต่สมัยก่อนแม่นบ่พี่น้อง <laughs> แต่มันสมัยเป็นเด็กน้อยหรือเป็นหนุ่มแม่นบ่ อาจจะเด้อ <laughs> อาจจะตุยเด้อ แต่ว่าพอมีอายุแล้ว มันก็แบบซอฟต์ลงเนาะ จิตใจคนมันก็ซอฟต์ลงเนาะ ก็มีคุณธรรมลง ปกติเขาเจ้าว่าบางทีสัตว์ที่บ่ได้เฮ็ดเฮา บ่ได้ทำร้ายเฮา บ่ได้มีอิหยังเลยกับเฮาน่ะ แต่เฮาเกิดความย้านแม่นบ่ เฮาสิเกิดความย้านก็เฮาก็แบบไปเฮ็ดให้เขาตุยแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าถามว่าเจ๊ย้านบ่ เจ๊ก็บ่ย้านเนาะ เพราะว่านะ มันบ่ได้กัดเฮาเนาะ อาจจะกัดเด้อ คันมันเอามือไปใส่ในปากนี่แม่นบ่ อาจจะกัด แต่ว่าเจ๊ก็บ่ได้ย้านเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็ย้านเด้ แต่ว่าสมัยนี้บ่ย้านแล้ว มัน <laughs> เริ่มแก่วิชา เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเฮา เขาบ่เฮ็ดหยังเฮา ถ้านอกจากว่าเฮาสิไปเฮ็ดเขาแม่นบ่ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊สิเอาถังมาใส่เนาะ สิเอาถังมาใส่แล้วก็มื้อแลงไปย่างออกกำลังกาย สิเอาไปปล่อยตรงป่าแบบซุ่มๆ หุ่มๆ แหมเนาะ แม่นบ่ จั่งใดก็หันไปไกลจากสวนเฮาแม่นบ่ <laughs> ถ้าบ่ให้น้องตุยเฮาก็เอาไปจากสวนเฮา แต่ว่าสวนนั่นก็บ่แม่นสวน มันเป็นป่าเนาะ สวนคนนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เป็นป่า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะ พูดถึงก็บ่มีการทำร้ายกันเนาะ นี่เดี๋ยวพอตอนไปย่างมื้อแลงเนาะ เดี๋ยวเจ๊สิไปถ่ายให้เบิ่งว่า แม่นเอาไปอีหลีบ่ <laughs> บ่แม่นเจ๊เว้าเล่นติ ว่าซั่นว่าเนาะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ สิไปย่างป่าพร้อม ไปพากันไปย่างออกกำลังกาย แล้วก็สิเอาไปนำเนาะ เดี๋ยวเจ๊สิเอาถังมาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันตากแดดอยู่นี่ นี่ มันออกมาจากอันตรงนี้พี่น้อง นี่ ปุ๋ยที่เจ๊หมักไว้นี่ อู้ จั่งใดมาหลายแต่นี่ถุงเดียวเด้นี่ เบิ่ง ถุงปุ๋ยมุ่นอับยับ ถุงเดียวเด้นี่ ออกมาจั่งใดเขาว่าบุมบัมบุมบัมอยู่เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง <laughs> จักว่าจักชีวิต เอา ท่านผู้ใด <laughs> ท่านผู้ใดอยากมีไอ้ตัวนี้เนาะ เอาขี้งัวมาใส่ถุงปุ๋ยไว้ แล้วก็เอาไว้หั่นละ เป็นเดือนเนาะ มันจะเกิดไอ้ตัวนี้ออกมา มีทุกถุงแหม ก็สิว่าจั่งซั่นแหมพี่น้อง ถุงใดก็มีแหม ไอ้ตัวนี้ เจ๊ก็คิดว่า ตอนแรกก็คิดว่ามันบ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าต้นบักพร้าวนั่น โอ้ย สวยแยมแยง เอามือ เดี๋ยวสิตอนไปย่างสิถ่ายเบิ่งอีกเนาะ สิมักอยู่แบบชื้นๆ อยู่ ที่มันชื้นไปบ่ แล้วก็เอาดินใส่อีกแม่นบ่ เด้อพี่น้อง ที่มันชื้นไปบ่ เดี๋ยวสิเอาดินมาใส่อีกเนาะ จักตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 พี่น้อง 32 ตัว เดี๋ยวอันดินมันชื้น ดินมันชื้นไปเนาะ ต้องเอาออกจากแดด ตรงนี้มันแดดพี่น้อง เราต้องเอาออกจากแดด ดินมันชื้นไป เดี๋ยวเจ๊สิเอาอันดินมาใส่ใหม่อีก ให้มันบ่ชื้นปานนี้เนาะ ปิดปุ๋ยก่อน เอาไปปล่อย เพื่อสิเอาไปปล่อยในป่ามื้อนี้ ตอนเย็นๆ ก่อนพี่น้อง ตอนนี้มันก็บ่าย 3 จะเอาดินใส่อีกเนาะ มันสิชื้นคักโพดแม่นบ่ น่ะ 33 ตัว เอ้ย เจ๊ย่านมันอันแห้ง หรือว่ามันฉ่ำเกินไปเนาะพี่น้อง เจ๊ก็เลยเอาอันปุ๋ยบักพร้าวเปียกๆ มาโปะเข้าไป เพื่อจะให้มันชุ่มชื้นแบบแห้งๆ ชุ่มๆ ชื้นๆ แหน่จักหน่อย เบิ่งยุบยับยุบยับอยู่ พากันหมุน พากันหมุนยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง เอาอันปุ๋ยบักพร้าวโรยเข้าไปอีกเนาะ ให้มันแบบเย็นๆ แน่นะ เป็นตาอยู่แน่ เดี๋ยวสิพาไปปล่อยปลา ปลาก็ชื้นคือกัน ไปปล่อยหม่องปลาแบบชื้นๆ แน่ ได้พากันหมุนเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่ากินอีหยังกัน บ่รู้ว่าพากันกินอีหยัง ได้กินดินบ่ฮึพี่น้อง กินดินบ่ฮึ บ่รู้จักว่าพากันกินอีหยังเนาะ แต่ว่ามีแต่ตัวอ้วนเด้ แบบอ้วนเลย ตัวใดก็ได้ ท้องไข่อุ้งปุงปิงเนาะ เดี๋ยวตอนปล่อยค่อยเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง จี๊ดรู้ไหมว่าอะไรน่ะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊จะเอาไปปล่อยในป่าแล้ว อุ้ย มันจะชะเม็กไหมวะ <laughs> กินมันจะอร่อยไหมจี๊ด <laughs> จี๊ดเมินเลย เดี๋ยวเจ๊จะไปปล่อย เพิ่งตื่นแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเจ๊จะไปปล่อยแล้ว เดี๋ยวเจ๊จะเอาไปปล่อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปปล่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวจะไปปล่อยให้เบิ่ง นี่ อุ้ย อยู่ยิดอยู่ยิดเลย ไปพี่น้อง ทีมไปย่าง นี่ ไป <laughs> เฮียถือไปแล้วพี่น้อง ถือไปแล้ว ไป พากันไป เอากิ้งกูไปปล่อยปลา เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าหม่องใดเฮาสิเป็นจุดปล่อยมัน เอานี่มาปล่อยแล้วเด้อ ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว ฮัลโหล อัน